ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับคนป่าชาแนลเหมือนเช่นเคยครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ คนป่าพามาเยี่ยมมายาม ลอบดักปลาหรือกับดักปลาครับ หลังจากเมื่อวาน ตายไปประมาณ 4-5 ตัว มีตัวน้อยๆครับ ก็เลยเอาไปปล่อยหมดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นดูวันนี้ว่า จะโชคดี เหมือนกับ ของคนอื่นเขาหรือเปล่าครับ ดูของคนอื่นเขานี่เขาใส่เขาได้มีแต่เป็นเต็ม เต็มเต็มเต็มลำเต็ม กับดักครับแต่ของเราก็ยังไม่ เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นดู ไปด้วยกันว่าวันนี้ จะพอมีตัวเราไหมเนาะ นี่ครับกับดักเราอยู่ตรงนี้ เก็บเชอรี่ก่อน เก็บเชอรี่ให้อาหารปลา นี่ครับ โอ้วัน นี้ช่าง วันนี้ ได้ลูกปลาหมอ ตัวหนึ่ง ลูกปลาช่อนตัวหนึ่ง โอ้ยวันนี้มานคักเลยครับ นี่ โอ้ยได้กระปูโอ้ยกระปูกระปูกระปู ปู ปูเนี่ยเอาไปใส่เบ็ดได้ครับเป็นเหยื่อปลาช่อนอย่างดีเลย ลูกปลาช่อนลูกปลาช่อน ปลาช่อน ปลาหมอนี่ก็เป็น เอาเป็นเหยื่อเหมือนกันครับ ใช้แค่นี้ครับวันนี้3 แต้ม กับเชอรี่ ผลงานของเราครับ โอ้ไม่เคยมากับเขาสักทีเลยครับ ไม่เป็นไรครับ หนาวใหม่ หน้ามาลุ้นกันไหมครับ หน้ามาลุ้นไหมครับ เคยเห็นแต่มืออาชีพเขาใส่ เต็มข้องเต็ม กับดัก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหน้าเอาใหม่ ฝากติดตามคนป่าชาแนลด้วยนะครับ ข้าวก็งามครับข้าวก็งาม ของทางฝั่งเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ สถานการณ์ข้าว พอได้เกี่ยวกันหรือยังครับ ของคนป่าก็เกี่ยวไปแล้วที่หนึ่ง สายพันธุ์กข15แต่ว่า105ตัวนี้หอมมะลิข้าวหอมมะลิ105ยังไม่สุกครับ แต่ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ บรรยากาศยามเช้าๆครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคนป่าต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ